สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ StardewValley ในวันที่ สิบเก้า สภาพอากาศวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เออ พรุ่งนี้ก็จะมีเกสรบิวอนนะคะ ส่วนดวงก็จะค่อนข้างน่ารำคาญนิดนึงนะ โชคไม่ค่อยเข้าข้างเท่าไหร่ อ่า เมื่อวานเราสลบอยู่หน้าบ้านนะคะ ไม่รู้ว่าจะโดนไปกี่บาทนะ สวัสดีเด็กน้อย นี่คือสูตรอาหารเล็กๆน้อยๆจากฉันเอง ลองทำดูนะ จากคุณแพมนะคะ ชีสคอลลี่ น่าจะเป็น คอลลี่ น่าจะเป็นดอกกระหล่ำหรือเปล่านะ อุ้ยน่ากินจัง อะไรเนี่ย ฟอร์เทล บางคนพาคุณมาคลินิกเมื่อคืนนี้ เพราะคุณเป็นลมน่ะนะ ฉันก็เลยคิดเงินคุณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาท <laughs> จากดรฮาวีนะคะ อืม เอ้า สวัสดีชาวไร่ค่ะ คุณฟอร์เทล ฉันมีคำขอร้องมาถึงคุณ ฉันอยากจะได้ ดอกกระหล่ำสดใหม่สำหรับเมนูของฉัน ที่ฉันจะทำ คุณสามารถเอามาให้ฉันได้ไหม อันนี้จากโจดี้นะคะ โอเค รับจ้า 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 รับ เก็บของ อ้าว ของเต็ม เอามารวมกันก่อนแล้วกันนะคะ เมื่อวานได้ตั้งร้อยสิบหกชิ้นน่ะ ตื้อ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 หนุบหนับเลยอ่ะ มันหนุบหนับ มันหนุบหนับ คุณพ่อมดท้องถิ่นกำลังมองหาต้นหลีกสดใหม่นะคะ โอเค รับ quest เลย อ๋อ เพิ่งแปดโมงเหรอ อืม เออ นี่เรามาเร็วเกินไปเหรอ งั้นเรามาคุยกับอเล็กแล้วกันนะคะ เชน ฮัลโหล เชน คุณไม่มีงานต้องทำ ฉัน ฉันกำลังรอให้ร้านเปิดยังไงล่ะ สวัสดีค่ะ คุณปีแอร์ครับ อุ๊ย อาบิเกลตื่นเช้า สวัสดี ฟาร์มเป็นไงบ้าง ก็ดีนะคะ มา มาลองขายก่อน เราว่าเดี๋ยวเราจะเอาดอกกระหล่ำที่ดีที่สุดไปให้โจดี้นะคะ สองร้อยสิบสอง โอเค เราเอาอันนั้นให้โจดี้แล้วกันนะ แล้วก็ นอกนั้นเราก็ขายให้หมดเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็เราจะเอาหลีกที่ดีสุดไปให้ โอ้ย เขาให้ตั้งราคาสองเท่าเนี่ย ยังไงก็คุ้ม บาดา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  โอเค มีอะไรซื้อไหมคะ ไหนดูซิ เรายังไม่ได้ซื้อผักเพิ่มแล้วกันนะ เรายังขี้เกียจอยู่ แต่เราจะซื้อต้นผลไม้ไปปลูกเพิ่มนะคะ เรามีส้มแล้วนะ ดังนั้นเราก็จะปลูกพีชอีกอันนึงนะ ราคา หกพัน ถ้าเราปลูกตอนนี้ ซัมเมอร์หน้า มันก็จะทันได้เก็บ เก้าวันนะคะ ไม่สิ เดี๋ยวนะ เออ เก้าวันนะคะ เอาล่ะ เอาของมาส่งครับคุณโจดี้ โอ้จ้า สวัสดีจ้า ฮัลโหล หนูไม่รู้จักคุณ ฮะ ไม่เป็นไร สวัสดีค่ะ แซมตื่นสิบโมงเนี่ย สวัสดีค่ะ คุณโจดี้ อาหารจากโจจ้ามาร์ทมันก็ไม่ค่อยสุขภาพดีนักสำหรับครอบครัวของฉัน แต่ว่ามันราคาถูกอะนะ มันก็เลย ต้องซื้ออะนะ นี่ค่ะ เอามาให้แล้วนะ โอ้ มันดูน่าอร่อยมาก ขอบคุณนะ นี่คือสิ่งที่ต้องการเลย มันต้องเป็นแกงสีเหลืองที่เพอร์เฟกต์ เย้ ได้กี่บาท สามร้อยห้าสิบนะคะ วู้ฮู้ ก็สมควรแล้วให้เราเอาของดีที่สุดมาให้เขานะ เพราะว่าถ้าเกิดขายก็สองร้อยกว่าบาทนะ นี่ก็ดีกว่านะ แล้วเราก็ให้ของดีของดีกับเขาไป อีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาคุณพ่อมดนะ เดิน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 เฮ้ย เราเดินอ้อมด้านล่างดีกว่านะ เดินอ้อมไกลๆแล้วกันนะ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะแวะที่ร้านขายหมูนะคะ มีให้เก็บอย่างเดียวเองอะ โอเค ไม่เป็นไร เราเก็บของไปเยอะมากแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่สิบห้าเนอะใช่ไหม สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สี่วันอะ เก็บแต่ของป่านะ เก็บไม่พักเลย ป่ะ ถ้าไม่มีอะไรให้เก็บแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องมาแบบ เอ๊ะ ฉันจะเก็บดีไหมหรือฉันจะไปเหมืองนะคะ ตอนนี้ก็ ไม่ต้องเลือกนะ สวัสดีครับ Hello ฉันเชื่อว่าชาวเมืองค่อนข้างกลัวฉัน มันก็โชคร้ายอะนะ แต่ว่ามันเพราะว่าเป็นมนุษย์ก็มักจะกลัวสิ่งที่ไม่รู้จัก อือฮึ หนูก็คิดว่างั้นนะคะ อ่ะ นี่ของที่ต้องการสินะ คุณทำงานได้ดีมาก รับตังค์ไปสิครับ เย่ เท่าไหร่ ร้อยแปดสิบนะคะ โอเค วันนี้ทุกอย่างดูเหมือนกับ อยู่ในเส้นทางนะคะ ไม่มีอะไรติดขัดเลย เฮลโล วันนี้มีอะไรให้ซื้อบ้างไหม ที่จริงเมล็ดกาแฟน่าซื้อไปปลูกนะคะ สองพันห้าร้อย แต่ว่ามัน สำหรับคนเริ่มต้นอย่างเราเราว่ามันยังเปลืองไปอยู่นะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ต้นพีช ใช้เวลา ยี่สิบแปด วัน นี่ไงต้นพีชที่เราต้องการจะปลูกในตอนซัมเมอร์นะคะ เดี๋ยวนะ เราจำได้ว่าร้านปีแอร์ขาย หกพัน นะคะ ใช่ไหม แต่ตอนนี้มัน สี่พันห้าร้อย แสดงว่าต้นพีช วันนี้เขาขายถูกกว่าร้านปีแอร์นะคะ เราก็ซื้อมา เย้ ถูกกว่าตั้งพันห้าร้อยเลยนะ หุยเราไม่ควรพลาดร้าน คุณพเนจรจริงๆนั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไรให้เก็บ โอเค เราก็ ทำสวนนะ ทำสวนแค่พอกรุบกริบอะไรเนี่ย ขุด ทั้งที่วันนี้เขาบอกว่าดวงเราไม่ค่อยดีนะคะ แต่เราว่ามันก็ดวงดีนะ ทุกอย่างดู ทุกอย่างมันก็ดูเข้าที่เข้าทาง ทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวนะ เอาล่ะ สมควรแก่เวลาที่เราจะมาปลูกพืชนะคะ เราพกอันนี้ติดตัวแล้วกันนะคะ เผื่อไว้กินนะ โอเค ต่อไปเราก็มารดน้ำ รดน้ำเสร็จเราก็จะไปเหมืองกันนะคะ เสียงนก นกได้จริงนะ <laughs> นกได้จริงนะ ไม่ได้นกในเกม เสียงนกดังมาก อืม เอาน้ำหมด เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ เราขอเล็งก่อน ถ้าเราจะปลูกต้นไม้ เขาบอกว่ามันต้องเว้นที่แปดช่องรอบตัวใช่ไหม เราว่างั้นเราปลูก ตรงนี้นะคะ เวลาเรามาเติม มาเติมน้ำรดน้ำต้นไม้เราก็จะได้คอยถางยุ่งถางหญ้านะ เป็นทางผ่านของเรา อืม พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเชน ไม่รู้ว่าเชนเขาชอบอะไรบ้างนะคะ จำไม่ได้ คุ้นๆว่าเขาน่าจะชอบแบบพวกพริกมั้ง แต่ว่าฤดูนี้ยังไม่มีพริกนะ ก็อาจจะต้องเป็นพวกเหล้ายาปลาปิ้งหรือเปล่า อืม เราเหยาะ เหยาะ เหยาะอันนี้ก่อน แล้วก็เหยาะ ชึบ นี่ โอเค หลังจากนั้นเราจะตรงไป ไปเหมืองนะคะ เดี๋ยวแบบขอแวะถางทางตรงนี้ก่อนแบบมันเกะกะมากเลยอะ ว้าว โอเค ไปเหมืองกันดีกว่า เราไม่ได้ลงเหมืองกันมานานมากแล้วนะคะ ไหนดูสิ อันนี้เรายังไม่เก็บละกันนะ เดิน เดินเลยไปก่อน เดี๋ยวขากลับค่อยเก็บนะคะ เผื่อของเราเต็มนะ โปรดอย่าทำลายเต็นท์ของฉัน เปล่านะ เรา เราเปล่านะ มันเกิดขึ้นมาก่อน โอ้ย ใครทำลายเขาน่ะ เอ๊ะ เอ้ย อ๋อ กระต่าย เห็นสีเหมือน สีเทาๆนะคะ เราก็นึกว่าแมวเรา <laughs> ไป ไปลงเหมือง เราเพิ่งถึงอันที่สิบเองอะ มาจ้า มาจ้า โว้วมืด นี่ สลาม เจอสลาม เดินเลยไปก่อนเลยไหม เดินเลยไปก่อน นี่ กดยังไงอ่ะ นี่น่ะ นี่ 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 เราจะเอาอันนี้จากไอ้รถเข็นนี้ยังไงอะ ใช่ไหม ปกติมัน ปกติมันเอาได้อะ เออ ช่างเถอะ ไม่เอาก็ได้นะคะ มันลำบากขนาดนั้น <laughs> โห มีการหลบซ่อน การหลบซ่อน นี่นะ ลงเหมืองก็ดีอย่างนะคะ ไม่ค่อยเปลือง energy เท่าไหร่นะ ได้กินเอา เอาจี้ คืออะไรอะ โห ดูดิ บินคู่ บินคู่ วันนี้เราก็ลงเหมืองกันยาวๆ วิ อา อย่ามายุ่งกับเรา นี่แน่ มันร้าย มันร้าย ร้าย ไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่ชอบเลย ทางลงมันอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ จีออสก็มานะคะ ขอทางลงหน่อยครับ ไหน อ้อยมาอีกแล้ว อืม ทางลงอยู่ไหนเนี่ย ขุดไปก่อน โอ้แมป แมปใหญ่โต เดี๋ยวนะคะ ขอส่องก่อน ควรเดินไปทางไหนดีเนี่ย เดินทางนี้แล้วกันนะ ไอ้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่เนี่ย โอ้ย เที่ยงคืนแล้ว โอ้ย ขอทางลงหน่อย เดี๋ยว เราไม่มีบันไดด้วยอะฮะ ขอร้องล่ะ เราต้องการทางลงอะ แค่ทีเดียวก็ไม่ได้เหรอ โอ้ย ทางลง ฮัลโหล ทางลง เย้ ขึ้น ขึ้นเลยนะคะ กลับบ้าน กลับบ้านด่วน กลับบ้าน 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 อ้าย รีบ รีบร้อน รีบร้อน อ่า เราทิ้ง ทิ้งอันนี้นะคะ แล้วเราก็แวะเก็บหลีกนะคะ โอเค กลับบ้าน ไม่ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดเชนนะ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน วันนี้เราจะไม่เสียตังค่าสลบหน้าเหมืองนะ อ่า นอนแล้วเหรอ เอาละค่ะ นอนแล้วนะ skill farming level เพิ่มนะคะ รดน้ำได้ดีขึ้น จอบได้ดีขึ้น ทำ bee house ได้แล้ว แล้วก็ อะไรอ่ะ น่าจะเป็นปุ๋ย speed grow นะคะ แล้วก็สูตรอาหาร Farmer Lunch สวยงามค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันที่ สิบเก้า ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันที่ ยี่สิบ นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย